สวัสดีค่ะ อยู่สวนผักนะคะ วันนี้เหมือนเดิม พาชมผักค่ะ ผักหน้าร้อนค่ะทุกคน ปลูกผักเดือนมีนานะคะ วันนี้ก็ ปลายเดือนมีนานะคะ หน้าร้อนค่ะ หน้าร้อน เป็นอะไรที่ปลูกผักยากมากนะคะ ปลูกผักหน้าร้อนนี่ ต้องดูแลดีๆ ต้องกางสแลนให้ผักด้วยนะคะ บางคนก็จะใส่โรงเรือนค่ะ บางคนก็จะใช้โรงเรือนในการปลูกผักนะคะ ปลูกผักหน้าร้อนเนาะ จะปลูกยากนะคะ เพราะอากาศร้อน อุณหภูมิก็จะไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักหน้าร้อนที่สวนนะคะ ผักชีค่ะ ชีไทยหรือหอมป้อมนะคะ บ้านเฮานะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่ปลูกได้ทั้งในในร่มนะคะ แดดรำไรก็ปลูกได้ หรือกลางแดดก็ปลูกได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นฉ่ายค่ะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ สวยอยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีค่ะ ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ผักชีแปลงนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ รอใส่ปุ๋ยจ้า เดี๋ยวพาชม ช่วงนี้ผักที่ส่วนใหญ่ที่ปลูกที่สวนก็จะเป็นผักขึ้นฉ่ายนะคะทุกคน แปลงนี้ก็ใช่ค่ะ อันนี้ก็ผักขึ้นฉ่ายเหมือนกันนะคะ รอใส่ปุ๋ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ